ใครมีพระเครื่องแบบนี้มีราคา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทขายได้จริงไหม ตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปช่วยกันดูนะครับ ไป ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับทั้งคนเก่าคนใหม่นะครับผมสวัสดีทุกๆคนเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะครับผม และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่า ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยไว้ด้วยนะครับเพราะว่าอันไหนที่ผมซื้อมาผมก็เอามาทำคลิปออกมารีวิวผมผิดตรงไหนใช่ไหมครับก็มีพูดผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโอเคนะครับเข้าเรื่องเลยนะฮะนี้ผมจะมาพูดถึงพระเครื่ององค์นี้นะครับคือพระอะไรมีราคาไหม เก็บได้ไหมขายได้หรือเปล่าตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูกันเลยเลยครับไปโอเคนะครับผมต้องขอกราบอภัยไว้ด้วยจริงๆนะครับผมอย่าเพิ่งด่านะครับก่อนที่จะดูคลิปนะครับผมสำหรับพระเครื่องผมก็ไม่รู้นะครับผมไม่รู้เรื่องเลยครับ ชอบเก็บสะสมชอบเอามาทำคลิปให้คนดูดูนะครับ ก็ใครจะดูใครไม่ดูก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางได้นะครับผมเอาไว้ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับก็ผมไม่รู้จริงๆนะครับสำหรับเครื่องมันเป็นพระอะไรนะครับผมก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะถามว่ามีราคาไหมผมว่าน่าจะไม่มีหรอกครับ ก็หลักร้อยถ้ามีก็น่าจะหลักสองร้อยสามร้อยร้อยสองร้อยประมาณนั้นนะครับคิดว่านะครับโอเคนะครับผมถ้ามีก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับเพราะว่าไม่รู้จริงๆนะครับผมเข้ามาแนะนำเข้ามาบอกเข้ามาสอนกันได้นะฮะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดใกล้ๆก่อนดีกว่านะครับเพราะว่ามันดูไม่รู้เรื่องนะครับผมประมาณนั้นนะครับผมไป โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเข้ามาสอนทีนะครับพระอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมประมาณนั้นนะครับ ส่วนเรื่องราคาก็ไม่กล้ารับกันนะครับ ผมไม่รู้ว่ามีราคาเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าหากผู้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าพระเครื่องผมไม่รู้จริงๆนะครับ ต้องขอโทษจริงๆนะครับ แล้วขอบคุณพี่ๆหลายๆคนมากนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจเยอะมากนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับ ผมก็ใครที่คอมเมนต์ไม่ดีก็ผมก็ปล่อยผ่านนะครับ ผมคอมเมนต์ทุกทุกวันเว้นวันทุกวันเว้นวันเลยนะครับ ผมเข้ามาด่าผมนะครับ ไม่รู้ว่ามีจุดประสงค์อะไรนะครับ ผมประมาณนั้นนะครับ ช่างมันเถอะครับเขาอยากจะทำก็เขาไม่อยากให้ผมทำคลิปก็เรื่องของเขานะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ก็หากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับตั้งแต่ล่วงหน้าไว้แล้วนะครับตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับ ผมก็อย่าสับสนนะครับ ช่องผมไม่ใช่ช่องรับซื้อเหรียญนะครับ คนดูจะได้ไม่สับสนนะครับ ผมประมาณนั้นฮะเจตนาของผมก็คือว่า อันไหนที่ผมสะสมมา อันไหนที่ผมรีวิวมา ซื้อมาก็เอามารีวิวนะครับ ผม เพราะว่าอาจารย์หลายๆท่านเขาก็บอกว่าถ้าตัวเองมีเหรียญตัวเองก็ทำช่อง YouTube ได้มันไม่แปลกนะครับ ผม ประมาณนะครับก็พูดหลักความเป็นจริงก็บางคนก็รับไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผม ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะผู้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตกหล่นอะไรไปบ้างขาดเหลืออะไรไปบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเข้าเข้ามาบอกเข้ามาสอนกันได้นะครับ ผมแลกเปลี่ยนความรู้กันนะฮะโอเคนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ผม ก็เดี๋ยวผมก็จะไปพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ ผมประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ